สวัสดีครับแฟนลูกหนังทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เชลซีวันนี้มีเรื่องราวของเชลซีที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยครับ โดยเฉพาะช่วงท้ายตลาดซื้อขายนักเตะที่บอกเลยว่าดีลเดือดจริง ๆ จนทำให้มีทั้งรอยยิ้ม และคราบน้ำตาในสนามฟุตบอลแห่งนี้ วันนี้เราจะมาไล่เรียงข่าวที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดของสโมสรในช่วงนี้กันก่อนครับ เรื่องแรก หน่วยเก็บกู้ระเบิดของเชลซี เมื่อนักเตะถูกแช่แข็งในทีม เอาละครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ข่าวใหญ่ที่สุดที่ต้องหยิบยกมาพูดคุยกันก่อนเลย ก็คือเรื่องของราฮีม สเตอร์ลิง อักเซล ดิซาซี และดาวิด ดาโตโฟฟาน่าครับ บอกเลยว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ในสถานะที่เรียกว่า bomb squad หรือหน่วยเก็บกู้ระเบิดของเชลซีไปแล้วครับ ฟังดูน่าตื่นเต้นเหมือนหนังแอคชั่นใช่ไหมครับ แต่ในชีวิตจริงของนักฟุตบอล มันคือสถานการณ์ที่แทบไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยล่ะครับ เรื่องราวเป็นยังไงกันนะ ก็คือทั้ง 3 คนนี้ไม่สามารถย้ายทีมได้ทันภายในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะครับ พอดีลไม่เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือ พวกเขาถูกแยกออกจากทีมชุดใหญ่โดยสิ้นเชิงครับ ฟังไม่ผิดครับคุณผู้ฟัง พวกเขาต้องใช้ห้องน้ำห้องแต่งตัว และรับประทานอาหารแยกจากผู้เล่นทีมชุดแรก คือมันไม่ใช่แค่การซ้อมแยกนะครับ แต่มันคือการแยกจากกันในทุกมิติของชีวิตประจำวันในสโมสรเลยทีเดียว ซึ่งหลายคนมองว่านี่เป็นมาตรการที่ค่อนข้างรุนแรงและไม่ปกติครับ เจาะลึกที่ราฮีม สเตอร์ลิง กรณีของราฮีม สเตอร์ลิงนี่น่าสนใจเป็นพิเศษครับ เขาเป็นนักเตะที่มีค่าเหนื่อยสูงมากถึง 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ซึ่งจำนวนเงินนี้ก็คงทำให้หลายคนคิดว่า โอ้โห อยู่เฉยๆก็สบายแล้วมั้ง แต่เรื่องของนักฟุตบอลอาชีพมันไม่ใช่แค่นั้นครับ สเตอร์ลิงเขาเคยปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรในซาอุดีอาระเบีย และลีก MLS ด้วยเหตุผลที่ว่าเขายังเชื่อมั่นว่าจะสามารถกลับไปติดทีมชาติอังกฤษได้ และต้องการเล่นในระดับสูงต่อไปครับ นี่คือหัวใจของนักสู้เลยนะครับ เงินอาจจะสำคัญ แต่ความฝันและความทะเยอทะยานในอาชีพมันเหนือกว่า เขาเคยเป็นผู้เล่นที่ใกล้ชิดกับโคพาเมอร์ และนักเตะคนอื่นๆ ซึ่งการถูกแยกออกมาแบบนี้มันสร้างแรงกดดันทางจิตใจอย่างมหาศาลแน่ๆครับ เชลซีเองก็พยายามหาทางออกให้สเตอร์ลิงมาหลายเดือนแล้ว แต่ก็ไม่สามารถหาทางย้ายทีมที่เหมาะสมได้ แม้จะมีข่าวลือว่าฟูแล่มกับคริสตัลพาเลซสนใจ แต่ก็ไม่มีอะไรเป็นรูปธรรม มันก็เหมือนกับการพยายามไขกุญแจที่หายไปนั่นแหละครับ พอหาไม่เจอก็ต้องยอมรับสภาพไปก่อน ส่วนเพื่อนร่วมชะตากรรมอย่างอักเซล ดิซาซีและดาวิด ดาโตโฟฟาน่า อักเซล ดิซาซีก็ยืนกรานไม่ย้ายเช่นกันครับ เขาปฏิเสธข้อเสนอยืมตัวจากสโมสรอย่างเวสต์แฮมและทีมอื่นๆ ดิซาซีเองก็เป็นที่นิยมในหมู่นักเตะฝรั่งเศสของเชลซีนะครับ ซึ่งเขาก็เคยโพสต์ภาพห้องแต่งตัวที่ดูโล่งๆ ของหน่วยเก็บกู้ระเบิดให้เห็นกันมาแล้วด้วย ส่วนดาวิด ดาโตโฟฟาน่าที่มีข่าวกับเซลติก การย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้นเช่นกันครับ ปรัชญาไม่อยู่ในสายตาก็ไม่ต้องคิดถึงของโค้ชเอนโซ มาเรสกา เอนโซ มาเรสกาโค้ชคนใหม่ของเชลซี ใช้แนวทางที่ค่อนข้างชัดเจนกับผู้เล่นกลุ่มนี้ครับ คือไม่อยู่ในสายตาก็ไม่ต้องคิดถึง เขากล่าวว่าเขาจะได้รับแจ้งข่าวก็ต่อเมื่อนักเตะย้ายออกไปแล้วเท่านั้น เขาแค่โฟกัสกับการเตรียมทีมเพื่อชัยชนะ นั่นหมายความว่าโอกาสที่ผู้เล่นในกลุ่ม bomb squad จะได้ลงเล่น หรือแม้แต่ถูกรวมอยู่ในรายชื่อนักเตะชุดลุยแชมเปี้ยนส์ลีกก็แทบจะเป็นศูนย์เลยครับ พวกเขาจะต้องซ้อมแยกไปจนกว่าจะมีโอกาสย้ายทีมอีกครั้งในเดือนมกราคมปีหน้า มุมมองส่วนตัว เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงอีกด้านที่โหดร้ายของฟุตบอลอาชีพนะครับ แม้จะได้รับค่าตอบแทนมหาศาล แต่การถูกแยกออกจากทีมแบบนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือศักดิ์ศรี ความสุขในการเล่น และโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองของนักฟุตบอล มันเหมือนกับนักรบที่ถูกปลดอาวุธ และถูกห้ามไม่ให้ลงสนามรบ ทั้งๆที่หัวใจยังเรียกร้องอยากจะต่อสู้สำหรับสโมสรเอง นี่ก็คือความท้าทายในการบริหารจัดการทีมและค่าเหนื่อย การมีผู้เล่นค่าเหนื่อยสูงที่ไม่ได้ใช้งาน มันคือภาระที่หนักอึ้ง เหมือนมีรถซุปเปอร์คาร์จอดนิ่ง ๆ อยู่ในโรงรถ แต่ขับออกไปไม่ได้นั่นแหละครับ มันน่าเสียดายทั้งสองฝ่ายจริง ๆ นี่คืออีกหนึ่งบทเรียนว่าฟุตบอลสมัยใหม่ไม่ได้มีแค่เรื่องในสนามเท่านั้น แต่เรื่องการบริหารจัดการนอกสนามก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ
เล่าด้วยโทนเสียงเล่าเรื่องและมีพลัง กฎเกณฑ์ที่เข้มงวดของยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก ลองมาดูที่กฎระเบียบของยูฟ่ากันสักหน่อยครับ มันทำให้เห็นว่าทำไมโค้ชเอนโซ มาเรสกาถึงต้องตัดสินใจอย่างยากลำบาก กฎเขาจำกัดรายชื่อนักเตะในแชมเปี้ยนส์ลีก A-List ไว้ที่ 25 คน โดยต้องสำรอง 8 ตำแหน่งสำหรับผู้เล่นที่ฝึกฝนในท้องถิ่น locally trained หรือผู้เล่นที่เติบโตในสโมสร homegrown ซึ่งเชลซีมีนักเตะในทีมชุดใหญ่ถึง 32 คน ทำให้โค้ชมาเรสกาต้องเลือกเฟ้นกันอย่างหนัก แม้จะมี B-list สำหรับนักเตะที่เกิดหลังวันที่ 1 มกราคม 2003 และอยู่กับสโมสรมานานกว่า 2 ปี ซึ่งทำให้ดาวรุ่งอย่างโรเมโอ ลาเวีย ไทริก จอร์จ และจอร์จ อาเชแอมพงได้ติดทีม แต่บูโออาโนเต้ซึ่งเพิ่งย้ายมาร่วมทีม กลับไม่มีคุณสมบัติที่จะอยู่ในรายชื่อ B-list ครับ ที่น่าแปลกใจยิ่งกว่านั้นคือ ผู้เล่นที่กำลังบาดเจ็บหนักหลายคนกลับได้ติดทีมชุด A-list ครับ อย่างเช่นเลียมเดแลปที่เจ็บแฮมสตริงและต้องพักอย่างน้อย 6 สัปดาห์ ก็ยังถูกรวมอยู่ในรายชื่อ หรือแม้กระทั่งเลวีโควิลที่บาดเจ็บ ACL และคาดว่าจะต้องพักตลอดฤดูกาลหรืออาจจะถึงปี 2026 ก็ยังถูกชื่ออยู่ใน A-list เช่นกัน ในขณะที่นักเตะใหม่อีก 7 คน อย่างเจ้าเปโดร เอสเตวาวิลเลียน จอเรลฮาโต ดาริโอ เอสซูโก เจมี่ กิตเทนส์ และอเลฮันโดร กานาโช ก็ติดรายชื่อทั้งหมด การตัดสินใจแบบนี้มันทำให้เกิดคำถามขึ้นมาในใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอกาสยังไม่หมดไปเสียทีเดียว ถึงแม้จะเจอกับความผิดหวังในครั้งแรก แต่ก็ยังพอมีข่าวดีอยู่บ้างครับ หากเชลซีผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ก็ยังมีโอกาสที่บูโออาโนเต้จะถูกลงทะเบียนได้อีกครั้ง โดยสามารถลงทะเบียนผู้เล่นใหม่ได้สูงสุด 3 คน ก่อนวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2025 ครับ ดังนั้นเขาก็คงต้องเอาใจช่วยให้เชลซีทำผลงานในรอบแบ่งกลุ่มได้ดีที่สุด เพื่อที่จะได้มีโอกาสสานฝันบนเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกต่อไป เชลซีจะเริ่มต้นเส้นทางในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยการออกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกในวันพุธที่ 17 และต่อด้วยเบนฟิก้า อาแจ็กซ์ คาราบัก บาร์เซโลนา อาตาลันตา พาฟอส และนาโปลี มุมมองส่วนตัว เรื่องของบูโออาโนเต้มันเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ที่โหดร้ายของฟุตบอลครับ ความฝันที่อยู่ตรงหน้ากลับต้องเลื่อนออกไป เหมือนกับคุณกำลังจะคว้าถ้วยแชมป์แต่กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาเสียก่อน การที่นักเตะบาดเจ็บหนักได้ติดทีม แต่ดาวรุ่งตัวใหม่ที่พร้อมจะลงสนามกลับไม่ได้ มันแสดงให้เห็นถึงการตัดสินใจที่ซับซ้อนของผู้จัดการทีม บางทีอาจจะเป็นเรื่องของโควต้านักเตะ homegrown หรือการที่สโมสรต้องการรักษาสิทธิ์ของนักเตะระยะยาวเอาไว้ หรืออาจจะมองว่าการที่บูโออาโนเต้ได้ลงสนามในลีกไปก่อนจะดีกว่า แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม มันก็คงเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเขา นี่แหละครับ ชีวิตนักฟุตบอลไม่ได้มีแต่ชัยชนะและเสียงเชียร์ แต่ยังมีช่วงเวลาแห่งความผิดหวังที่ต้องผ่านไปให้ได้ด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข่าวสารของเชลซีที่เราเอามาเล่าให้ฟังกันแบบเป็นกันเองในวันนี้ จะเห็นได้ว่าตลาดซื้อขายนักเตะและช่วงเวลาหลังนั้น มันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เข้มข้น มีทั้งความคาดหวัง ความผิดหวัง และโอกาสใหม่ที่เกิดขึ้นกับนักเตะทุกคนจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน่วยเก็บกู้ระเบิดที่ถูกแช่แข็ง หรือดาวรุ่งที่ฝันสลายในเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกไปจนถึงการส่งดาวรุ่งไปลับฝีเท้า ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของสีสันและบทพิสูจน์ในโลกของฟุตบอลอาชีพ ที่ไม่ได้มีแค่เรื่องของชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ในสนามเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องราวชีวิตของนักเตะแต่ละคนที่ต้องเผชิญในทุกๆวันครับ วันนี้พอดแคสต์เชลซีต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ